สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ของพี่สุรชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนทุกคลิปนะครับ คือ ขอขอบพระคุณพี่น้อง ที่สละเวลาเข้ามาชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นตลอดจน ให้คำแนะนำ พี่สุรชาติก็ พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ มีใครแนะนำมาก็จะแก้ไข ปรับปรุงตัวเองไป ก็มีหลายท่านบอกว่า ตอนนี้ก็พูดคล่องขึ้นนะ เป็นพูดม้วนเดียวจบ ไม่มีตัดต่อ แสดงว่าไม่ธรรมดาว่างั้นก็ ขอขอบพระคุณครับ มันก็ จริงๆไม่เก่งหรอก ก็พูดได้เท่านี้แหละ นะครับ จะให้เหมือนกับพวกมืออาชีพที่เขาช่องใหญ่ๆก็ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เอาแค่ อัดคลิปมาคุยกับพี่น้องได้ก็ โอเคละนะครับ คนดูก็ไม่ค่อยเยอะแค่หลักร้อยนะครับเท่าไหร่ก็ดีใจหมดนะครับ ก็จะมีบางท่านแบบ ดูตลอดเลย ต้องขอขอบพระคุณเลยนะครับ ขอกราบกันเลย เพราะว่า ตามดูตลอดนะครับ อาจจะประมาณ100 200-300 คน เพราะว่าไม่ได้ดูทีเดียวก็มีทยอยมาเรื่อย และยอดวิวก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะ มีคนมาดู วันละ20-30 คน บางทีก็ 5-6 คนก็ ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ครับ ก็ดีใจพี่น้องให้ความเมตตาเนาะก็หวังว่าคงจะเมตตากันตลอดไปนะครับ ส่วนจะให้ไปทำคลิปที่มัน มีคนแนะนำให้ทำคลิปเกี่ยวกับ ที่มันมีดราม่านะเช่นแบบว่า มันจะมีคลิปของคนต่างชาติที่ด่าประเทศเราเนี่ยให้ไปเอาคลิปอย่างนั้นมาลงว่างั้น คือท่านบอกไม่เอานะครับ คลิปเอาคนต่างชาติที่เขาด่าประเทศเราอะด่าคนไทยเนี่ย ด่าประเทศไทยของเราเนี่ย เอามาลงแล้วก็ให้คนไทยเราไปด่าคนนั้น มัน ดูแล้ว ไม่โอเคเนาะ เพราะว่าคนอย่างนั้นเราจะไปให้ค่านะครับ พี่สุชาติทำงานความมั่นคงมาก่อนไม่เคยให้ค่าคนพวกนี้ คนไทยเราต้อง สามัคคีกันต้องรักกันนะครับ ไม่ได้ห้ามนะท่านใดจะไปดูก็ดูได้ครับเป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาแหละ ก็จะมีคลิปแบบนี้มาคลิป เราจะไปเลือกว่าคลิปดีไม่ดีมันไม่ใช่เขามาให้เราดูแล้วก็ดูเรา แต่ว่าเวลาเราไปคอมเมนต์ เราก็ เวลามีคนไทยด้วยกันไปคอมเมนต์บางที คนไทยชอบอย่างนั้นก็มีนะ ไปชอบคนที่มาด่าประเทศตัวเองก็มี แล้วก็คนไทยก็ไปทะเลาะกันนะครับ สรุปแล้วคือคนต่างชาติ มาด่าคนไทยแต่คนไทยทะเลาะกัน พี่ชาติไม่อยากเห็นอย่างนั้นนะครับก็ แนะนำได้เท่านี้ส่วนใครอยากดูก็ดูนะไม่ว่ากันครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ก่อนที่จะดูก็มากดติดตามคลิปพี่สุรชาติก่อนก็ได้ นะครับแล้วก็ ค่อยไปดูอย่าไปกดดูแต่คลิป คนต่างประเทศนะ เห็นโอ้โหบางคนมีผู้ติดตามเป็นล้านบ่าวนั่นบ่าวนี่นะโอ้โหดูเขาจังครับเขาลงมาลงคลิปไม่ถึงชั่วโมงหรอกคนดูเป็นหมื่น วันหนึ่งเป็นแสนนะครับ เขาไม่ใช่ธรรมดาเขา เราเคยเข้าใจนะคนไทยนี่เราเข้าใจว่า ในแถบนี้เราฉลาดกว่าเขาเก่งกว่าเขา แต่สุดท้าย คนไทยเราเนี่ย ตกเป็นเหยื่อนะตกเป็นเหยื่อเป็นทาสของยูทูบเบอร์ต่างชาติเนี่ย เขาจริงๆเขาไม่ค่อยมีความรู้นะผมสังเกตดูเขาความรู้เขาไม่สูงนะแต่เขามีจิตวิทยาในการพูดเก่งมาก บางทีก็พูดไม่เก่งเท่าไหร่แต่คนไทยเป็นหลงเขาเองนะแต่ไม่เป็นไรหลงก็หลงไม่เป็นไรครับก็เป็นสิทธิส่วนตัวนะ ไม่อยากจะไปว่าใครเพราะ ว่าพี่สุชาติก็ดูนะดูคลิปพวกนี้แล้วก็กดติดตามเกือบทุกคนเกือบทุกบ่าวนะ ไม่ว่าจะบ่าวสาวบ่าวด้านบ่าวนี่สาวนั่นสาวนี่พี่สุชาติติดตามเขาหมดนะเพราะอยากจะรู้ว่าเขาพูดอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แต่ว่า <laughs> จะดูก็ดูแต่ว่ามา ผ่านมาเห็นคลิปของพี่สุชาติก็ มากดติดตามหรือว่าท่านที่ดูอยู่ก็กดแชร์ไปนะครับ บอกว่าคลิปของพี่ยังมีอยู่นะคลิปที่ เข้าข้างคนไทยยังมีอยู่ นะครับไม่ใช่ว่าจะไป ดูแต่คลิปจากประเทศนะครับเขาเอาอะไรให้ดูก็ดูแล้วก็กดติดตามแล้วก็ไปนั่นครับสุดท้ายลงท้ายด้วยเลยไหม ลงท้ายด้วยการโอนเงิน ไปซื้อไปสร้างบ้านให้เขา ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เขาซื้อที่ให้เขา คนไทยเป็นอย่างนั้นคนไทยใจดีคนไทยใจดีครับไม่มีอะไร นะสำหรับวันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง วันนี้มีอยู่สองเรื่องนะจริงๆ ไม่อยากจะลงหรอกคลิปแบบนี้แต่ว่าไม่ลงไม่ได้เพราะเหตุมันเกิดแล้วมันจริงมันเกิดมานานแล้ว เกิดมาตั้งแต่โอ้โห หลายสิบปีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่คือคนหากินประเภทนี้ก็ยังมีอยู่ เรื่องแรกก็คือ พี่น้องเคยเห็นรถผ้าป่าไหมรถที่เขาไปตามหมู่บ้านอ่ะกระจายเสียงบางทีก็มาจากไกลๆมั้ง ช่วยทำบุญฝังลูกนิมิตผ้าป่ากฐินอะไรเขาจะมาแล้วก็ เรี่ยไรตามบ้าน แบบสไตล์นั้นนะครับ คือเมื่อประมาณสัก 4-5 วันเนี่ยพี่สุรชาติไป กลับไปหาเพื่อนที่อยู่ด้วยกันที่เคยทำงานด้วยกันมาเก่าที่ตอนทำงานอยู่นะ ผ่านไปก็ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่เคยกินแล้วก็ลงไปกินแล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ปรากฏว่ามีรถเนี่ยรถที่ว่าเนี่ย แบบ รถผ้าป่ากฐินนะที่ว่ามาเรี่ยไรเงินนะ เขาก็มาจอดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแล้วเขาก็ ลงมาอ๋อก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าที่ร้านเขามี กระแป๋งพลาสติกอะ ถังน้ำพลาสติกอะ สองอันที่ร้านเนี่ยนะแล้วก็มี ไม้ไผ่ที่เสียบอะนะนี่หนีบเงินไว้แล้วก็ยางวงรัดนะแล้วก็เสียบไว้ ก็เพราะว่ามีพระกับลูกศิษย์ลงมาจากรถ แล้วก็พอมาถึงเขาบอกว่าเขาจะมาเอา ถังปัจจัยเขาว่าอย่างเงี้ยถังปัจจัยก็คือถังเงินนั่นแหละ เจ้าของร้านก็เขาก็มาถวายให้นะครับแล้วก็ เขาก็กำลังจะขึ้นรถพี่สุชาติก็รู้สึกผิดสังเกตพระนะเพราะว่า พระรู้สึกจะผมยาวนะ แล้วก็คิ้วก็เหมือนกับจะไม่ได้โกนก็ประมาณยาวเท่ากับพี่สุชาตินี่แหละ เลือดจะยาวกว่านะแล้วก็ผมแต่ว่าผมผ้าเหลืองอะไรก็ตามปกตินั่นแหละพี่สุชาติก็มอง พอมองปั๊บเขาก็หันมาสบตาเขาก็เห็นพี่สุชาติแบบคล้ายๆกับสงสัย เขาก็รู้สึกจะไม่ค่อยพอใจพระนะ ต่างคนต่างก็ต่างมองแต่พี่สุชาติไม่ได้ว่าอะไรหรอกเขาก็ทำของเขาไป จนกระทั่งเขา ขึ้นรถเขากำลังจะเดินมาขึ้นรถเขาก็มองนะ ดูสายตาก็รู้ว่าพอใจไม่พอใจนะเขาก็มองพี่สุชาติคล้ายๆกับ อะไรวะหรือแบบเหมือนจะมีเรื่องอ่ะเหมือนกับจะหาเรื่องอ่ะ คือถ้าไม่มีผ้าเหลืองคงจะเดินมาหาเรื่องแน่ๆนะ ทีนี้เขาก็ กำลังจะขึ้นรถเขาเปิดประตู ปรากฏว่า เหมือนเขาไปเหยียบอะไรไม่ทราบครับ พระองค์นั้นน่ะพระรูปนั้นน่ะ มีการเสียหลักนะครับเกือบจะล้ม แต่ว่ามือเข้าไปคว้าไอ้ประตูไว้ก่อน ประตูรถน่ะ พอคว้าไปว่าขาเขาเสียหลักมาปรากฏว่าจีวรถลกขึ้นมาครับถลกขึ้นมาเลยหัวเข่ามาหน่อยนึง ปรากฏว่า มีกางเกงยีนนะพระองค์นี้ ใส่กางเกงยีนนะ พับกางเกงยีนมาไว้ตรงหัวเข่านะครับ เขาก็รีบเอาผ้าเหลืองลงไปนะ เอาไปปิดนั่นไว้ พี่ชาติก็หัวเราะไม่ใช่พี่สุชาติเห็นคนเดียวนะ มีเด็กวัยรุ่นอยู่ประมาณ 4-5 คนเขามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็มองเขาอุ้ยพระใส่กางเกงยีนก็พูดอย่างเงี้ย โอ้เขาไม่พอใจมากดูเขาไม่พอใจ พอ เขาก็รีบขึ้นรถไปพอเขาลุกขึ้นได้เขาก็รีบขึ้นรถ เด็กก็หัวเราะนะพี่ชาติก็ไม่ได้หัวเราะก็แค่ยิ้มๆนะครับ ก็ชี้มือเหมือนกันก็ชี้มือเนี่ยชี้มือใส่พระนะ เขาคงไม่พอใจมากครับ พอดีรถเขาออกไป พอ สักพักหนึ่งเขาก็ กำลังรถกำลังเคลื่อนเขาก็ลดกระจกลงมา แล้วก็จกลงมาแล้วเขา ชูนิ้วกลางให้ โอ้โห อย่างนี้ไม่ใช่พระนะครับแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะ ทะเบียนรถก็เป็นทะเบียนรถต่างจังหวัด จังหวัดอะไรก็ไม่ขอบอกนะครับเดี๋ยวจะพาดพิงจังหวัดเขาไม่ดีนะครับ จริงๆก็อาจจะไม่ใช่ จังหวัดนั้นก็ได้หรอกอาจจะเป็น คนจังหวัดอื่นหรือว่าคนแถวนั้นก็ได้ครับทะเบียนปลอมมีเยอะแยะนะครับ นี่ก็ ฝากเตือนนะครับเวลาท่านจะทำบุญทำอะไรก็ เอาให้มันแน่ชัดก่อน อย่างกรณีเนี้ยพี่สุชาติมั่นใจมากว่า จะต้องเป็น พวกมิจฉาชีพแน่นอนเพราะว่าถ้าพระจริงๆเขาจะต้อง มีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ แล้วมาสักไกลเลยเขาไม่ใช่ใกล้ๆนะ ไม่ต่ำกว่า300-400 กิโลอ่ะ ถ้าตามที่เขาประกาศไว้นะ คือถ้าไกลๆเราก็ไปตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมแล้วอีกอย่างคนไทยเนี่ยก็ นิดหน่อย20-30ก็ไม่เกิน100นะครับ ก็50มันเกินนี่แหละ ก็ไม่ค่อยเสียดายนะครับก็ทำบุญกันไป ถ้าเป็นวัดจริงก็ อนุโมทนาด้วยนะครับอนุโมทนาบุญด้วย แต่ถ้าเป็นพระปลอมและมิจฉาชีพก็ถือว่าให้ทาน นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ก็เตือนไว้นะกลัว เราไปเสียท่าเยอะๆเพราะว่าบางทีพวกนี้ไม่ได้มาคันเดียวนะครับมาหลายคน แล้วก็อีกอันนึงที่หมู่บ้านพี่สุริชาติอยู่เนี่ยหมู่บ้านเนี้ยที่อยู่เนี่ย ประมาณสัก2 วันที่ผ่านมาเนี่ยมี รถของมูลนิธินะครับ บอกว่ามาจากทางจังหวัดแถวภาคตะวันออก เขาบอกว่าเขา ได้รับ มอบหมายได้รับการอนุญาตจาก ในอำเภอแล้วเขาว่าอย่างเงี้ย ให้เขามาสามารถมาเรี่ยไรได้ไปซื้อโลงศพ แล้วก็ไปช่วยศพไร้ญาติช่วยคนทุกข์ตกทุกข์ได้ยากอะไรนะเขาก็ อธิบายไปนะครับก็ตระเวนตามบ้านพี่น้องคงเคยเห็นนะ ก็ตระเวนตามบ้านไปขอเงินมาทำแล้วนี่เขาก็อธิบายเขาพูดดีนะเขาไม่ได้ไปดุร้ายอะไรหรอก พูดเพราะ ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ประมาณ10 กว่าคน เห็นเขาบอกว่ามีไม่ใช่มีคันเดียวนะ แต่ยังในหมู่บ้านพิสุชาติเนี่ยมีคันเดียว แต่บ้านอื่นก็มีไม่ใช่มีบ้านนี้บ้านเดียวนะที่อื่นในตัวอำเภอตัวอะไรมีหมดเลยแต่แล้วก็มากันเป็นทีม นะครับเขาก็มาเรียอะไรเงินก็ แล้วแต่ศรัทธา แต่ทีเนี้ย คนที่เขาให้ก็ให้ แต่เขาจะเข้าทุกบ้านนะอย่างบ้านพี่สุชาติก็โดน แต่พี่สุชาติไม่ลุกออกไปหรอกเขาเดินมาแล้วเขาก็ ตะโกนเรียกมีคนอยู่ไหมครับมีคนอยู่ไหมครับ ก็นิ่งๆทีแรกก็นิ่งไว้สักพักหนึ่งเขาเห็นเขาไม่เห็นใครเขาแทนที่เขาจะออกไปไม่ใช่เขาประตูงอแงไว้นิดเดียวนะเขาก็เบียดเข้ามา เขา เดินมาหลังบ้าน เดินมาจากถือวิสาสะเดินเข้ามาเลยเขารู้ว่าแทนที่ แทน คนไม่เจ้าของบ้านไม่อยู่อ่ะแทนที่จะเดินออกไปไม่ใช่อ่ะเดินมาหลังบ้านเลย แล้วมาทำอะไรก็ไม่รู้ พี่ชาก็เลย ทำท่าแบบเสียงดังๆในบ้านหน่อย ก็ไม่ถึงกับโวยวายนะทำให้คนรู้ว่ามีคนอยู่สักพักหนึ่งเขาก็รีบวิ่งออกไป แต่ที่ไม่มีอะไรหายเพราะว่า ทรัพย์สินไม่ค่อยเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในบ้านครับ ก็ฝากเตือนนะบางที คนแก่อยู่บ้าน หรือว่าเราอาจจะลืมของวางไว้เนี่ย คนพวกนี้มาเจออะไรเขาเอาหมดนะครับ แล้วอีกอย่างนึงพอ สักพักหนึ่งแค่นั้นไม่ถึง2 ชั่วโมงหรอกปรากฏว่ามี เพจหรือว่าไลน์ของกลุ่มของอำเภอเนี่ยเขา แจ้งมาบอกว่ามิจฉาชีพ มาอวดมาแอบอ้างว่าได้รับอนุญาตจากอำเภอแล้วซึ่งยังไม่ได้รับอนุญาตเลยนะครับมาโกหก อันนี้แสดงให้เห็นถึงว่าเป็นมิจฉาชีพที่แท้จริงแหละ แล้วก็มาตะเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆในอำเภอหรืออาจจะมาจากอำเภออื่นแล้วก็ได้นะครับ หากินมาเรื่อยนะครับ ก็ให้ระวังไว้ ก็จริงๆก็ไม่เยอะหรอกถามคนที่เขาให้ดูเขาบอกว่าให้คนละ20 บาทคนละ10 บาท5 บาทบางคนก็ไม่ให้เลย แต่ว่า10 บาท20 บาทถ้าเยอะๆมันก็ได้เยอะนะครับ หลายหมู่บ้านนะ แต่ที่สำคัญเขาที่พี่ชาติบอกละเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ คนไม่อยู่บ้านเนี่ยแทนที่จะออกไปไม่ออกไปนะครับเขาเข้าไปในบ้าน บางทีอาจจะ มาขโมยของหรือว่า มาเจอคนเฒ่าคนแก่อาจจะชิงเงินคนแก่ไปเจอทรัพย์สินอะไรก็หยิบฉวยติดมือไป จริงๆเรื่องนี้ มันมีอยู่เรื่อยนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะมันเรื่องเก่า เก่านี่นานมากแล้วไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีแล้วแหละ สไตล์นี้นะ ก็เตือนกันไว้นะครับเตือนสติไว้นะด้วยความเป็นห่วงนะครับ และปรารถนาดีจากกับพี่น้องทุกท่าน ก็เลย ออกคลิปลงให้พี่น้องดู อาจจะได้ เตือนว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่สูงวัยในบ้านนะครับ ก็ด้วยความรักทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ ถ้ามีอะไรที่มัน พอจะแจ้งเตือนพี่น้องได้พี่สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง มาบอก ให้ระวังตัวกันไว้ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมี ข่าวอะไรก็จะมาบอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยๆทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ